สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ วันนี้พามาดูรถขุดครับ รถขุดเล็กยันมาครับ ขุดหลุมฝังตอม่อครับ ดูคนใกล้ๆครับ โอ้มีการ survey ระดับด้วย ดูบุงกีใกล้ๆครับ ยันมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าน้ำหนักกี่ตันนะ เอามาดูมุมนี้กันต่อครับ น่าจะสามตันครึ่งนะครับ เครื่องยันมา นิ่มๆนะฮะเรามาอยู่ข้างหลังนี่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องนะ อ้าวน่าจะเสร็จแล้วแหละหลุมนี้ อ่า หมดกดหลุมแล้วฮะหมดอัดนะ วันนี้ ราชบุรีแท็กเตอร์ครับ อ๋อเดินมาแล้วฮะเดินบนพื้นคอนกรีตต้องมี ยางรองด้วยนะฮะเพราะว่า แท็กเป็นเหล็กนะฮะ แท็ก แคบๆครับน่าจะสามสิบเซนได้ฮะ แต่ว่าเครื่องเขานี่เงียบมากเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนขุดนะครับ เดินมาแล้วครับ ฮะ ขอถ่ายนะ ลงมือขุดได้แล้วครับ อันนี้จะเป็น ห้องเก๋งธรรมดาครับ ขุดลึกไว้เลย ห้าสิบเซน น่าจะห้าสิบหกสิบเซนนะครับ เราไปดูอีกมุมหนึ่งกันนะ อ่ะ ดูมุมนี้กันต่อครับ หลุมหนึ่งนี้ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะฮะ รถขุดเล็กแต่รายได้ดีนะครับ เห็นเขาบอกว่าเช่ามาน่าจะหมื่นห้าวันนี้ เสียงนี้เงียบมากเลยฮะนิ่ม นิ่มๆครับ ขุดแล้วก็ บดอัดนะบดอัดก้นหลุมครับ แล้วก็เอาทราย ฟิลทรายอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ไปดูเมื่อกี้น่าจะเจ็ดสิบเซนฮะ ชุด บูมนี่สามารถปรับเอียงได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรอดูหลุมต่อไปนะฮะ ตักยางมาลองตัวเองนะฮะ ต้องลองนะฮะถ้าเป็นพื้นคอนกรีตไม่ว่าจะอยู่ ที่ไหนนะครับ เพื่อเป็นการ รับผิดชอบต่อส่วนรวมนะเพื่อไม่ให้ถนนพังนะครับ มาละคนวางมาแล้ว ยันมา ViO สามสิบห้า ครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ วี ไอ แล้วก็ O นะ ก็ สามสิบห้าฮะนะครับ น่าจะรุ่นสามตันครึ่งฮะ อ๋อมาดูหลุมต่อไปนะครับ คอยดูว่าหลุมหนึ่งนี้จะใช้เวลาขุดกี่นาทีฮะ นี่ขุดเอาต้นไม้ออกนะฮะ ต้นไทร น่าจะเป็นไทรเกาหลีนะฮะ ปลูกไว้เป็นแนวรั้ว ไปแล้วฮะอุ้มออกไปแล้ว หมูกีเล็กๆครับ แต่ว่ามีความเร็วนะ รถเล็กๆอย่างนี้ความเร็วสูงครับ คนขับวัยรุ่นอยู่นะ อันนี้ เกือบหนึ่งนาทีนะฮะใกล้จะเสร็จแล้ว หนึ่งหลุม มีใบดันด้วยนะครับ ใบดันนี่ ไว้ดันปรับเรียบนะฮะ อากาศร้อนมากครับ ทำงานกลางแดดตรงนี้ต้อง วี ไอ พี นะฮะตู้แอร์ครับ แต่ว่านี้เป็นตัว open นะฮะ ใช้แอร์ธรรมชาตินะครับ คนวางแผนก็จะวางมาเรื่อยๆครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อพื้นถนนนะครับ ประมาณห้านาทีนะฮะหลุมหนึ่ง ทั้งเช็คระดับทั้งบดอัดก้น มาชมบุ้งกีใกล้ๆนะฮะ นี่ครับ ดูใกล้ๆก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย น่าจะ ศูนย์จุดหนึ่ง คิวครับ นี่ไม่แน่ ตอนนี้ พัก รับประทานอาหารแล้วนะครับ อาหารเที่ยงนะหนึ่งชั่วโมงขุดได้ ประมาณสิบสองหลุมฮะ ก็ตกประมาณหลุมละห้านาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบที่เจ้ายันมา ViO สามสิบห้า นะฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ